อุดม ให้ เมืองโคราชอุดมสมบูรณ์เนาะ ฝนตกต้องต้องตามฤดูกาล เขาใหญ่เป็นที่พึ่งของทุกคน เป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์ ประเทศชาติได้ประโยชน์ โลกเราก็ได้ประโยชน์ ก็ขอให้เขาใหญ่ อยู่คู่กับโคราช อุดมสมบูรณ์ เป็นมรดกให้ลูกหลานต่อไปนะเพราะว่าลูกหลานจะได้ใช้ประโยชน์จากอุทยานแห่งชาติ แวดล้อมสวยงามสมบูรณ์ เก็บให้รักษาเขาใหญ่ ให้เป็นมรดกแก่ลูกหลาน ขอเจ้าพ่อจงอำนวยพร น้ำเย็นครับ
อ๋ออะไรครับ
ถ่ายภาพครั้งที่หนึ่งยิ้ม ถ่ายภาพครั้งที่สอง เห็นไหมครับหนึ่งสองสามเฮ้
เราเราให้รถขึ้นไปก่อนไหม ให้รถขึ้นไปก่อนไหมจะได้
ส่งตาตรงนี้ใช่ไหมเด็ก
เด็กๆไปด้วยป่ะหรือว่าจะ อ๋อเด็กๆกลับไปเรียนหนังสืออ้าวไป ไว้ด้านข้างได้
เส้นนี้แหละค่ะเดินไปสิบสี่วิ่งเดินวิ่งปั่นสิบสี่กิโล
อ๋อ
ก็คือจุดเดียวกัน
แต่ว่าถ้าใครเดินไม่ไหวก็นั่งรถ อี วี ไปได้ครับ นั่งนั่ง อี วี ไปนั่งไปนั่งกลับก็ได้ครับแต่ว่าถ้าคน
ขยะเนาะใครขยะไม่รอ
ไม่เห็น พระเอกครับนี่พระเอกได้แล้วครับ
ภาพนิ่ง
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันพอได้งบมาเราก็ต้องปรุงอย่างอะไรอ่ะไม่
ไม่
ถูกสุขลักษณะอ่าถูกสุขลักษณะคนกินก็ต้องออกกำลังกายต้องพักผ่อนใช่ไหมมันถึงจะมันถึงจะแข็งแรงเมื่อแข็งแรงเมื่อเป็น Blue Zone แล้วเราได้อะไร ใช่ไหมคนก็จะมาอยู่กับเรามากขึ้นเขาก็ใช้เงินเขาก็จับจ่ายใช้สอยสร้างเศรษฐกิจพอสร้างเศรษฐกิจบ้านเมืองก็ ชุมชนก็ดีอย่างเงี้ย ลดความเหลื่อมล้ำเราเราต้องอธิบาย เพราะว่า
ก็เด็กในเรียน
เด็กจะทำเด็กจะเกิดอะไรขึ้นเช่นเขามีงานทำแล้วเขาก็มาสืบทอด ใช่ไหมไอ้พวกเรามันก็จะโรยราเขาก็จะมาทำแทนเราอันนี้อันเนี้ยฝากให้พวกเราช่วยกัน ช่วยกันทำ แต่แต่ว่าตอบคำถามง่ายๆให้ชาวบ้านยังไง แล้วทำแล้วได้อะไรใช่ไหม คือ
คำสุดท้าย
ใช่ใช่ อินด้วย
ต้องซื้อเรา
ที่มีพิษปลายหางนี่ครับ
ปลายหางนี่คือมีพิษใช่ไหม
แต่ไอ้ไอ้ไอ้ง่าไม่มีอะไรครับ
คือคือไม่ฟองมันถ้าเป็นตัวเล็กถ้าสีน้ำตาลตัวเล็กมันพิษแรงกว่า
แรงกว่านี้อีกเหรอ
เพราะว่าอันนั้นอ่ะหางใหญ่กว่าก้ามครับอันนี้ก้ามใหญ่กว่าหาง
อ๋อ อย่าไปโดนมันอย่าไปโดนมันอย่าไปโดนมันเดี๋ยวเดี๋ยวคนถ่ายรูปไม่สวยเออ
คนข้างหลังจะเหี่ยวเข้าปาก
ให้ให้คนถ่ายรูปก่อนโอ้สวยสวยสวยถ่ายออกมาแล้วสวยเออ เออสวย สวยกว่า สวยกว่า
พี่นายใจบอยพี่นาย
เออ
มันน่าจะกินไป
นี่ไง แสดงว่าช้างกินไปเพราะเพราะฉะนั้นคนมาเที่ยวอย่าทิ้งขยะเรี่ยราดนะ เพราะว่าช้างมันกินนะ เออ โอ้
อ๋อนี่คือขี้ช้างครับ
เฮ้ยมันเหนื่อยไม่ได้
ใช่ครับ หมอหมอกลับไปเป็นไกด์เลยครับ
มีกองมีกองยาวด้วย
เส้นแบ่งเขต
เรียนเชิญท่านผู้ว่าครับ
อ้าวมา
พระเอกครับนี่พระเอกได้แล้วครับ
<laughs>